สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับโมในเกม Roblox นั่นเอง วันนี้โมจะพาเพื่อนๆมาสร้างเมืองกัน ซึ่งโมก็แอบสร้างไปแล้วนิดนึง เอ๊ะ โอเค วันนี้จะมาเปรี้ยวๆใสๆมั้งนะฮะ หลังจากที่กูถูกฆ่าไปหนึ่งคงว้า แย่จังเลยเนาะ เหมือนเขาจะอยู่สีแดงนะ ซึ่งเขาก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราตรงนู้นนั่น ตึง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 ซึ่งเพลงนี้นะคะเป็นเพลงของพี่ KRK นั่นเอง ซึ่งโมก็ไปเอาของเขามาใส่เกมมา ลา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  จะมาอีก ไม่ให้เว้ยไม่ให้ฆ่าเว้ยฮะ เรื่องอะไรจะให้ฆ่าแม่ ถ้ากูถูกมึงฆ่าไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเรื่องอะไรจะให้ฆ่า อุ้ยควย มันจะมาอีก ถ้ามันยังไม่ทำอะไรเราเราก็ไว้ใจได้อยู่แป๊บหนึ่ง แต่มึงทำอะไรกูอีกรอบมึงตายแน่สัตว์ กูว่าแล้ว ให้ตายเฮ้ย คิดว่ากูไม่สู้ใช่ไหมฮะมึงคิดว่ากูไม่สู้ใช่ไหมฮะฮะฮะมึงคิดว่ากูไม่สู้ใช่ป่ะฮะกูไม่ใช่จะฆ่าฉันเลย สัตว์ ขนาดดาบที่มันซื้อมาแล้วอ่ะอันนี้เป็นดาบที่เขาแถมมาอยู่แล้วเนาะ นี่เป็นดาบที่เขาแถมมาอยู่แล้วนะคะ แต่ดาบที่มันซื้อมา มันสู้กับกูไม่ได้เลยย่า ฟันทีเดียวตายนะอันนั้นอะ แต่อันนั้นน่าจะไม่ค่อยโดนมั้ง เนาะ ถ้ามาอีกฟันแม่งเลย สงสัยมันคงหาของแรงๆมาจัดการโมอีกแล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่เป็นไรถ้ามันยังไม่มานะ แต่จะเล่นเกม ทำอะไรกู ทำอะไรของกูวะเนี่ย เหมือนตอนนั้นมันจะน่าจะได้ปืนเนาะ มันเลยกะจะมาฆ่าโมแต่ จริงๆโมเคยได้ปืนแต่ว่าโมไม่รู้ว่ามันใช้ไงโมก็ออกแม่ง นี่ใช้อะ 5 บาท ก็25นี่ยินรีบ ต่อไปก็ 2,500 เพื่อกะ เอ้ยมาอีกแล้วมาเนอะ สนุก คราวนี้โมก็จะไปแบบนี้กึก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  คุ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 คงจะข้ามไม่ได้แล้วน่ะ คงสร้างแบบ DTM มาสิเนาะ แต่เองคงเอาแดน DTM มาสิเนาะ เนาะ ซึ่งแดนเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้แกหรอกนี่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  ตายเลย ยังไม่ตายแล้วยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ ตายตายซะตายไป ลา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  โอ้ยแกนี่หัวแข็งเนาะ เดี๋ยวเก็บให้ได้ 2,500 แล้วกันเนาะ ถ้าเก็บได้ 2,500 เย้ ได้ 2,500 ปุ๊บเราก็จะ ไปสร้างประตูกันซึ่งไอ้นั่นมันก็ได้เข้าไม่ได้สักทีรำคาญ ตอนแรกมันหาเรื่องโมก่อน เออเข้าใจปะ แกก็เข้าบ้านแม่ง ตอนนั้นยัง โมยังไม่ได้อัดให้ดูนะ แบบพอมันไส้ไปมาปุ๊บเอาลงเลยเอาประจานแม่งเลย นั่นแหละ next by next floor 4,500 คุย มันจะมาอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวรอเงินเพิ่ม เดี๋ยวโมรอเงินขึ้นดีกว่าโอเค เดี๋ยวสร้างนี้ก่อน โอเคเงินจะได้ขึ้นเร็วๆเนาะ อ้ายติด มันมาไหม โอเคไม่มามันคงหาของอะไร ว่าหาของใหม่แน่นอน ขนาดแบบดาบขี้กากอีกเนี่ย ดาบขี้กากเอาดิ ดาบขี้กากสู้กับ แบบไม่อยากจะเชื่อเลยอะ เฮ้อ มันคงหาของมาอีกแล้วแหละ อันนี้โมยังจะไม่ซื้อนะ500อ่ะ คราวนี้ แล้วก็ขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ย ชิบหาย ฆ่ายาก นี่ ตอนนั้นโมเคยเล่นแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็ไม่ได้ลงให้เพื่อนๆดู ตอนนั้นน่ะโมได้แดน DTM ที่ไอคนที่เหมือนโมอะ นั่นแหละที่จะเอามาฟาดโมอะ นั่นแหละ โมได้แล้วแต่ว่าของโมมันไม่ทำงานไง มันอู้งานนะ มันอู้งาน มันอู้งาน ไม่ ไอ้เหี้ย เฮ้ย อยากจะฆ่าฉันก่อนนะ โฮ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  ครับ เอือก เอ้ย เย้ย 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 โอเค ขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อีก 500 เอ้ย อีก 2,000 เดี๋ยวก่อน ตึ้ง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  เราไปหาเขาดีกว่า ตอนนี้ดูซิเขาอยู่ไหน มาเซ่ กลัวเหรอ กลัวที่จะมาใช่ไหม ฮะ ฮะ ไม่เข้าไปหรอก ควาย ฮ่า เอ๊ะ ไม่เป็นหรอก กูรู้มึงจะฆ่ากู มึงไม่ต้อง มึงไม่อยาก มึงอย่าไม่ได้อยากคิดเลยนะ อย่าตั้งแต่จะคิด ชูดาบแล้ว เฮ้ย ไอ้เนี่ย มันก็เป็นมัน เป็นเรื่องอะไรโมจะเข้าไป พอโมเข้าไปปุ๊บ มันก็ดูอยู่บนหลังคา พอโมเข้าไปปุ๊บ แม่งก็ลงมา เรื่องอะไรกูจะเข้าไป โอ้ย แหลก เดี๋ยวโมขอตัวไปเก็บสตางค์ก่อนนะคะ เดี๋ยวมานะ โอเค เดี๋ยวนี้เนี่ยสำหรับที่โมเนี่ยไปทะเลาะกับคนอื่นมา โมก็ทำการว่ากูจะบล็อกแม่งนะ ก็สำหรับเพื่อนของโมเนี่ยก็คงจะได้ยินเยอะแล้วว่ากูจะบล็อก ถ้ากูไม่พอใจเหี้ยอะไรกูจะบล็อกอะ มึงมีปัญหากูตบปิ้นเลย เปิดเผยตะตึงตะตึง อีกไม่กี่บาทกูก็จะ 500 แล้ว นี่แน่ อ่ะถ้าเกิดสร้างประตูเสร็จกูไม่ทำเหี้ยอะไรละ กูจะบ๊ายบายเพื่อนเลย ทวิง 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 อ้าวค่ะ สวัสดี สำหรับวันนี้นะคะ โมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะกูเหนื่อยมาก บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โมด้วยนะ ถ้าไม่ทิ้งเครดิตก็ขอโทษ ขอโทษ ขอถ้วย ขอควยเลย ทุย สัตว์ไม่มี ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ก็ส่งแฟนอาร์ตมาให้โมด้วยนะ แล้วก็ลาลาลา แล้วก็อย่าลืมด้วยนะ อย่าลืมส่งแฟนอาร์ตมา บ๊ายบาย เย้